สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมก็ได้ พระโคนสมอ มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับผม อันนี้เป็น พระโคนสมอ ปางห้ามญาตินะครับ ปางห้ามญาติก็คือสำหรับ คนที่เกิดวันจันทร์นะครับผม ชิ้นนี้สวยงามมากนะครับแต่ว่าท่านมาไม่เต็มนะครับก็คือมีการชำรุดด้านฐานมานะครับ พระมาไม่สมบูรณ์นะครับผม ผมก็เลยมีการมาแต่งทรงให้ได้แบบ รูปทรงนะครับผม คือพระชำรุดมาอยู่แล้วนะครับ องค์นี้คือรักเก่าทองเก่านะครับผม แล้วก็ ที่ผมชอบมากๆเลยก็คือหน้าตาท่านสวยงามมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับทองท่วมๆองค์เลยนะครับผม รักเก่ามากนะครับ นี่ครับนี่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านด้านล่างนี่คือผมก็มาใช้กระดาษทรายฝนนะครับ เพื่อที่จะให้ได้รูปทรงนะครับ ปกติถ้าเกิดเป็นพิมพ์นี้พระโคนสมอพิมพ์นี้ก็คือจะมีฐานลงมานะครับแล้วก็จะมีเท้าอยู่ข้างล่างนี่ครับ ก็องค์ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับผม ถึงท่านจะมาไม่ครบนะครับแต่ว่า ศิลปะความสวยงามนะครับ สุดคลาสสิกมากๆนะครับผมสำหรับพระองค์นี้ ซึ่งผมก็ถูกใจมากเลยนะครับผม รักทองสุดคลาสสิกเลยนะครับ นี่ครับเป็นพระโคนสมอนะครับอยุธยานะครับผม พระโคนสมอก็จะมีหลายปางนะครับมีตั้งแต่ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นปางห้ามญาติวันจันทร์นะครับถ้าผมถ้าผิดถูกประการใดผมก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีพระโคนสมอ สภาพหักหรือชำรุดนะครับ ที่แบบว่าจะแบ่งปันหรือว่าอะไรติดต่อทักหาผมได้นะครับ ผมรับเช่านะครับผม ถ้าเกิดได้ฟอร์มประมาณนี้ครับ คือด้านล่างจะหักไปหรือว่าด้านบนชำรุดมั่งก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีประเภทแบบว่ามีลักทองติดแล้วก็มีหน้าตาพระสวยๆแบบเนี้ย ผมรับเช่านะครับอันนี้คือพระแบบประเภทแบบชำรุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดพระหักมาเงี้ยผมก็จะเอามาแต่งทรงทำ ตัดแต่งแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยได้ครับพี่ๆแบบนี้ก็คือแบบว่าเลี่ยมห้อยคอได้นะครับเพราะว่า ก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ คงสภาพไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม